Breaking free from these memories. Gotta let it go, just let it go. I said goodbye, set it all on fire. Gotta let it go, just let it go.
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ GEEK TiNO ขอเสนอทฤษฎีวันพีชนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากติดธุระอย่างมากนะครับก็คือไปเที่ยวบ้างนอนบ้างนะครับต้องนอนนะครับชีวิตคนเรานี่ต่อวันต้องนอนให้เพียงพอนะครับดูผมเป็นตัวอย่างนะครับอีเหี้ยเอ้ยนอนทั้งวันไหมล่ะนี่นะครับคือเหตุผลที่ไม่ค่อยว่างทำคลิปนะครับทุยตอนนี้ผมก็เหลือเวลาประมาณโอ้โหสามชั่วโมงนะครับในการทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าเออเดี๋ยวจะต้องไปเรียนนะครับต้องขอสั้นๆหน่อยละกันนะครับบางคนอาจจะสงสัยได้นะว่าอีเหี้ยพี่มึงไม่ได้ทำดึกๆทำตอนว่างก็ได้ไม่ได้ครับนั่นคือเวลานอนครับโอ้ยสัตว์โอเคเข้าเรื่องได้แล้วนะครับในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของทฤษฎีของสามภัยพิบัตินะครับสามภัยพิบัติคืออะไรอะไรคือภัยพิบัตินะครับหลายคนอาจจะเพิ่งได้ยินครั้งแรกนะครับหรือว่าแบบว่าเคยได้ยินผ่านหูมาแต่ยังไม่รู้ลึกๆนะครับเดี๋ยวหลายคนอาจจะมึนงงได้นะครับเกี่ยวอะไรกับน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมภาคใต้หรือเปล่านะครับบ้านผมก็เกือบท่วมไปโอ้โหโอเคไม่นอกเรื่องละสามภัยพิบัตินั่นคือกลุ่มก็คือมันไม่ได้เป็นกลุ่มอะไรหรอกแค่แบบเรียกตัวเองว่าสามภัยพิบัตินั่นคือสามคนที่มีฝีมือมากๆนะครับที่อาจจะเป็นคนสนิทของไคโดซึ่งง่ายๆก็เอออยู่ฝ่ายเดียวกับไคโดนั่นแหละครับและหนึ่งในสามภัยพิบัตินะครับก็ได้โผล่มาแล้วหนึ่งคนนั่นก็คือแจ็คแห่งภัยแล้งนะครับเขาโผล่มาด้วยค่าหัว หนึ่งพันล้านเบรีซึ่งสูงที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้ที่ปรากฏมาในปัจจุบันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะสูงกว่าหนวดขาวหรือว่าเอ่อโรเจอร์นะครับเพียงแต่ว่ามันเท่าที่เปิดเผยมานะครับสูงสุดแล้วซึ่งแจ็คแห่งภัยแล้งคนนี้นะครับเขาก็ได้กินผลปีศาจผลโซโซเข้าไปนะครับซึ่งเป็นผลโซออนโบราณนะครับซึ่งเป็นผลที่แบบว่าเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วในอดีตนะครับผลโซโซที่ว่านี้เนี่ยก็คือความสามารถสามารถแปลงร่างเป็นช้างแมมมอธได้นะครับซึ่งตัวใหญ่มหึมาเลยทีเดียวพละกำลังก็แบบทวีคูณไปเลยสายถึกเลยครับประมาณนั้นก็อย่างที่ทราบกันครับว่าไคโดคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีชนะครับซึ่งคาดว่าในบรรดาสิ่งมีชีวิตนี้นะครับน่าจะไม่นับมนุษย์มั้งคือมนุษย์เนี่ยก็คือหนวดขาวเป็นแล้วก็คือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับก็คือบรรดาสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่รอบตัวมนุษย์เนี่ยเออทุกอย่างเลยก็คือไคโดแม่งเก่งสุดอะแม่งเจ๋งสุดคือมันไม่ใช่มนุษย์นะประมาณนั้นนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเราลองแบ่งเป็นสามประเภทสิ่งมีชีวิตเนี่ยเอาแบบแบ่งแบบพื้นพื้นฐานนะครับไม่แบ่งลึกแบบในวิชาชีววิทยานะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์มีกระดูกสันหลังอันนั้นคือไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับก็แค่ อากาศบกน้ำนะครับก็คือน่าจะเป็นเจ้าแห่งสิ่งมีชีวิตของแบบอากาศแล้วก็อยู่บนบกแล้วก็อยู่ในน้ำนะโอ้โหแบ่งเป็นทหารเลยทีเดียวเนี่ยซึ่งได้มีการคาดการณ์ว่าในสามภัยพิบัตินี้นะครับสามคนนี้นะครับน่าจะเป็นเจ้าแห่งสิ่งมีชีวิตของอากาศบกแล้วก็ในน้ำนะครับโอเคเรากลับมาดูในส่วนของแจ็คกันอีกครั้งนะครับก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับว่าอาจารย์โอดาเนี่ยชอบเอ่อเล่นประวัติศาสตร์ของโจรสลัดในอดีตเนี่ยแบบนานๆมาแล้วเป็นร้อยปีแบบสมัยที่แบบก่อตั้งโจรสลัดแบบสมัยอดีตที่แบบรูปถ่ายอะไรยังไม่มีกล้องอะไรยังไม่มีเนี่ยครับซึ่งแกดูจะเป็นคนที่แบบชอบศึกษาประวัติศาสตร์มากๆนะครับถ้าเกิดดูในทางของแจ็คเนี่ยแจ็คก็จะมีแบบว่าต้นแบบมาจากคาริโก้คาริโก้แจ็คนะครับซึ่งเป็นโจรสลัดในอดีตเหมือนกันนะครับนอกจากตำนานโจรสลัดแล้วนี่อาจารย์โอดาก็คงแบบว่าชอบศึกษาจำพวกสัตว์โบราณสัตว์ตำนานอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นสัตว์ที่เคยปรากฏในเรื่องนะครับอย่างเช่นคาเคนหรือไม่ก็สัตว์เทพนิยายไอสิงโตงี่เง่าที่อยู่ในสมุดของไอ้นั่นนะครับสมุดของบิ๊กมัมครับเออทั้งโมเน่ทั้งอะไรต่างๆตัวละครนี่มีเยอะมากนะครับที่มี inspiration มาจากสัตว์โบราณสัตว์ตำนานนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงซึ่งมันก็มีตามหนังสือตามนิยายอะไรแบบนี้นั่นแหละครับในส่วนของแจ็คเหมือนกันนะครับน่าจะมีแนวคิดมาจากเบเฮมอธนะครับเบเฮมอธเนี่ยคือสัตว์ในเทพนิยายโบราณเหมือนกันนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆช้างนะครับคือก็คือเหมือนช้างเลยนั่นแหละซึ่งเบเฮมอธตัวนี้เนี่ยครับเป็นสัตว์ที่แบบว่าเป็นเจ้าแห่งดินเลยโดยเฉพาะนะครับเพราะความสามารถเนี่ยเขาสามารถทำให้ดินนี่แบบแห้งแห้งแบบแห้งแบบไม่สามารถเอ่อทำมาหากินทำการเกษตรต่อได้นะครับตัวเบเฮมอธตัวนี้นั่นแหละครับน่าจะมีต้นแบบมาจากแจ็คแห่งภัยแล้งครับเฮ้ยไม่ใช่แจ็คแห่งภัยแล้งนะครับน่าจะมีต้นแบบมาจากเบเฮมอธนะครับเออโอ้ยไม่ไหวแล้ววางถุงกาวแป๊บโอเคภัยพิบัติคนต่อไปของกลุ่มแจ็คเนี่ยคือภัยพิบัติทางน้ำนะครับผู้ซึ่งคาดว่าน่าจะมีผลปีศาจหรือพลังของผลปีศาจเนี่ยมีต้นแบบมาจากเลวีอาธานครับเลวีอาธานนี่คือสัตว์ในตำนานเลยแบบโคตรนานสมัยที่แบบยังเพิ่งสร้างโลกพระเจ้าเพิ่งสร้างโลกอะครับประมาณนั้นตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นตัวปัญหาในทางทะเลมากที่สุดนะครับทางน้ำเนี่ยเออซึ่งตำนานเล่าว่าเลวีอาธานตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ประเภทชนิดคล้ายๆงูเนี่ยเป็นตัวการสำคัญในการเอ่อขัดขัดเขาเรียกว่าอะไรแม่พระเจ้าสร้างโลกอะครับเออเป็นตัวปัญหาในการสร้างโลกของพระเจ้าประมาณนี้เออเดี๋ยวพี่ครับผลไอ้ประเภทงูนี่มันเหมือนกับผลของกลุ่มคูจาที่เป็นเอ่อน้องของแฮนค็อกหรือเปล่าครับก็คงคล้ายๆกันแหละแต่แบบอันนี้อาจจะเป็นสัตว์ตำนานหรือไม่ก็สัตว์โบราณซึ่งอาจจะแบบมีความสามารถพิเศษที่เหนือกว่าไปอีกนะครับคงเหนือกว่าเยอะนั่นแหละครับระดับภัยพิบัติแล้วเนี่ยเดี๋ยวความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับซึ่งเผ่าคูจาอมาซอนลิลลี่อะไรเนี่ยก็มีแบบว่ามาจากตำนานเหมือนกันนะครับเป็นตำนานเอ่อหญิงผู้ไม่เคยพ่ายแพ้นะครับซึ่งมาจากเผ่าคูจานั่นเองครับเอาตามจริงถ้าเกิดเรามองการ์ตูนวันพีชเนี่ยเป็นการ์ตูนธรรมดาซึ่งไม่ได้แบบว่าคิดเล็กคิดน้อยมากเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าแค่สนุกไปงั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราลองศึกษาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมันเนี่ยเราจะได้อะไรจากมันเยอะมากนะครับอย่างผม ก็รู้เยอะอยู่พอสมควรน่ะคือประมาณว่ารู้ในสิ่งที่แบบคนอื่นเขาไม่รู้แล้วก็ในหนังสือไม่ค่อยเขียนกันนะครับประมาณนั้นแหละเออก็สรุปได้ว่าเอ่อหนึ่งในสามภัยพิบัติซึ่งน่าจะมาจากภัยทางน้ำเนี่ยน่าจะกินผลปีศาจสายประเภทงูงูในตำนานงูโบราณอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับโอเคคนต่อไปนะครับเป็นคนสุดท้ายในหนึ่งในสามภัยพิบัตินี้นะครับซึ่งคนนี้นี่โอ้โหพลังนี่สุดยอดมากนะ Amazing Thailand ที่สุดนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเอ่อคนที่เก่งที่สุดในสามภัยพิบัตินี้เลยนะครับก็คือในสามภัยพิบัติคนเนี้ยสามคนเนี้ยคนนี้เลยเก่งสุดนะครับนั่นคือภัยทางอากาศนั่นเองนะครับจำพวกพายุทอร์นาโดโอ้โหอะไรต่างๆนานาฝนฟ้าคะนองรวมอยู่ในอากาศนี้แล้วทั้งสิ้นนะครับซึ่งพลังผลปีศาจผลโซออนของคนคนนี้เนี่ยน่าจะมีต้นแบบมาจากซิสซิสคืออะไรซิสก็คือสัตว์ประเภทนกนะครับซึ่งมีความสามารถที่โอ้โหเรียกพายุเรียกฝนฟ้าคะนองอะไรได้ต่างๆนานานะครับก็คือเปรียบเสมือนเทพแห่งอากาศเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือแบบคือความสามารถนี้สุดยอดมากนะครับไร้เทียมทานหาผู้ล้มไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยถ้าเกิดลูกน้องมันจะขนาดนี้ไคโดมันจะขนาดไหนวะและได้มีการคาดเอาไว้ว่านะครับในสงครามของไคโดสงครามครั้งใหญ่ของไคโดเนี่ยคาดว่าน่าจะมีกลุ่มของฟินิกซ์มาโกมาร่วมวงด้วยนะครับซึ่งคาดว่าการจับคู่ต่อสู้นี้เนี่ยฟินิกซ์มาโกนะครับน่าจะปะทะกับเนี่ยแหละเนี่ยแหละครับผู้ใช้ผลนกผลซิดผลสัตว์ตำนานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสภาพอากาศแน่นอนครับเดี๋ยวรับรองนะครับว่าคนดูจะได้เห็น Thunderbird ปะทะ Firebird แน่นอนครับโอเคนะครับทฤษฎีในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Breaking free from these memories. Gotta let it go, just let it go. I said goodbye, set it all on fire. Gotta let it go, just let it go.